มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกันเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของคุณพิเชษฐ์ค่ะ ที่พ้นสภาพสสแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป
ครับ
10 ปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ คดีนี้เป็นคดีเดียวกับที่ทางดร.เจตแล้วก็คณะที่มีคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยอดีตสวสมชายแสวงการและทนายนกเขาไปยื่นฟ้องด้วยหรือเปล่าคะอันเดียวกันหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ครับคนละอันนะครับ
คนละอัน แล้วเพราะอะไรศาลรัฐธรรมนูญถึงมีคำสั่งออกมาเร็วกว่าคดีของคุณชาญชัยอะคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากรณีของคุณพิเชษฐ์เนี่ย
ค่ะ
มันเข้าในเรื่องของการที่สส มีส่วนในการใช้งบประมาณทางตรงหรือทางอ้อมนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันซับซ้อนน้อยกว่าเรื่องที่คุณชาญชัยพยายามอธิบาย
อืม
แล้วก็ได้มีการไปยื่นไว้นะครับ
ค่ะ
เรื่องที่คุณชาญชัยอธิบายนะได้มีการไปยื่นไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องของการไปแปรงบประมาณ นะครับพูดง่ายๆอย่างนี้ว่า
เนี่ยลอง
ครับ
อธิบายแบบง่ายๆ
เนี่ยครับใช่
ให้บุ๋มเข้าใจหน่อยได้ไหมคะว่า
ครับ
ทำไมถึงโดนนะคะเพราะว่าในความคิดของประชาชนก็คืออาจจะรู้สึกว่าอ้าวสสก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอที่ต้องพยายามของงบจากสภาเอามาลงพื้นที่ของตัวเองเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่
ครับ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำไมคุณพิเชษถึงโดนใช่ไหมครับ
อืม
อย่างนี้ในกรณีคุณพิเชษเนี่ยนะครับคือแต่เดิมสสแต่ละคนสามารถที่จะแปรงบและเอาไปใช้เองได้อย่างที่เราเคยเห็นศาลาเมื่อก่อน
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ใส่ชื่อ
อืม
ไปทำถนนไปอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งเหล่านั้นอันที่หนึ่งเป็นเบี้ยหัวแตกในเรื่องของการงบประมาณ อันที่สองเนี่ยมันทำให้มันมีช่องในการที่สสแต่ละคนจะเอาไปใช้เป็นส่วนตัวรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของการหาเสียง
อืม
อันที่สามในเมื่อมันมีสสอยู่สองส่วนนะครับเวลาที่เข้าไปรวมกันอยู่ในสภาแล้วพอถึงเวลาทำงานบรรดาคนที่อยู่ฝั่งรัฐบาลสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลก็ต้องขับเคลื่อนผ่านรัฐบาลรัฐบาลจะต้องดูแลนะครับและในการดูแลของรัฐบาลไม่ใช่ดูแลแค่ในส่วนของสสของพวกตัวนะต้องดูแลทั้งประเทศทีนี้ในส่วนของฝ่ายค้านคุณจะทำยังไงได้บ้างถ้าฝั่งรัฐบาลไปดูแลแต่เฉพาะในพื้นที่ของสสของตัวเองคุณก็ค้าน
อืม อืม
คุณก็บอกสิว่าเฮ้ยต้องดูแลทั้งประเทศมันก็จะทำให้งบประมาณที่เป็นงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดไม่ต้องไปวิ่งผ่านสสแต่ละคนทั้งสสรัฐบาลสสฝ่ายค้าน แต่รัฐบาลจะต้องจัดสรรดูแลให้ได้ทั้งประเทศ
อืม
ดังนั้นการจะไปปล่อยให้สสแต่ละคนเอาไปใช้มันไม่เหมาะ
อืม
สิ่งที่คุณพิเชษฐ์ทำคือ
อืม
ไปทำโครงการที่เป็นแบบลักษณะแบบเดิมที่เขาห้ามเลยเอาไปแล้วทำให้พื้นที่ของตัวเองได้ใช้
อืม
เลยเป็นเรื่องได้ใช้ทางตรงหรือทางอ้อมของคุณพิเชษฐ์นี่มันชัดนะครับแล้วมันเป็นเรื่อง แค่หนึ่งเรื่องนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันใหญ่โตแบบที่จะเห็นว่ามันขยายตัวไปจนกระทั่งครอบคลุมงบประมาณในระดับใหญ่ แต่เรื่องที่คุณชันชัยนะครับอธิบายแล้วเอาไปยื่นแล้ววันนี้เนี่ยกำลังรอกันอยู่ รัฐบาลไม่ใช่แค่ตัวคณะรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่กรรมาธิการงบประมาณ รัฐบาลสสสวพากัน ร่วมกันหมดเลยเรื่องง่ายๆคืออย่างนี้ มันมีรัฐบาลหลายชุดอะไรครับให้ธนาคารรัฐที่เป็นรัฐวิสาหกิจ5แห่ง
ค่ะ
เอาเงินไปใช้ในหลายๆเรื่องถูกซึ่งถามว่าทำได้ไหมอันนี้ต้องไปดูกรอบมาตรา28ทำได้บ้างไม่ได้บ้างผิดวัตถุประสงค์บ้างไม่ผิดบ้างอันนั้นเราไม่มารื้อนะแต่เอาล่ะพอทำไป
อ่า ค่ะ อืมอืม
มาตรา20บอกว่าอันนี้มาตรา20มาตรา28ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง
ค่ะ
นะครับ ที่จะต้องปฏิบัติตาม นะ ทีนี้เนี่ยพอมันมีเงินที่จะต้องใช้
อืม
นะคุณก็ต้องใช้ในวาระแรก
อืม
มีหนี้ ก็ต้องเอาไปใช้ต้นเงินเอาไปใช้ดอกเบี้ยถูกไหมครับอันนี้แหละครับรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าเรื่องนี้คุณลดไม่ได้
ต้องใช้หนี้ ค่ะ อืม
ปรากฏรัฐบาลก็ทำในเรื่องของเอาไปใช้หนี้นะ
อืม
แต่ท้ายที่สุดคุณดึงเอาไอ้เงิน 35,000 ล้านที่บอกว่าจะไปใช้หนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งมันเข้าทั้ง3ข้อที่เขาห้ามลดเลยคือ1ห้ามไปลดต้นเงินห้ามไปลดดอกเบี้ยแล้วก็ห้ามไปเอาเงินที่กฎหมายกำหนดให้ใช้
อืม
เอาออก พวกคุณไปเอาออก แล้วเอาไปแจก ในโครงการ 10,000 บาทแทน
ค่ะ ทีนี้กลุ่มที่ดร.เจตไปยื่นเรื่องไว้เนี่ยนะคะยื่นร้องเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่คือเฉพาะคนนำโปรเจกต์หรือคนที่ยกมือด้วย
ยกมือด้วยเลยครับทั้งหมดครับ
ครบหมด
ทั้งหมดเลย
ครับ
คืออย่างนี้
แล้วทำไมของคุณพิเชษฐ์ไม่โดนด้วยอะคะ
คืออย่างนี้นะครับผมเพิ่มอาจารย์เจน
ค่ะ
คือความเป็นจริงเนี่ยปปช.นี่ก็เป็นปัญหานะ
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดว่าให้พิจารณาโดยพลัน นะครับไม่ใช่เป็นผู้วินิจฉัยเอง
ครับ
อืม
นี่นะครับเกือบร่วมจะ3 เดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับก็มีการคาดว่าน่าจะไม่เกินวันที่10 สิงหาแต่ผมก็พยายามจะไม่เชื่อ
ค่ะ
เพราะเนี่ยครับคือกรณีของพิเชษก็คือพอส่งพัวเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญกำหนดวันวินิจฉัยก่อน
อืม
การพิจารณา
อืม
เพราะว่าเมื่อรับไปแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาเพียงแค่15 วันเท่านั้นเอง
อืมอืม
และต้องวินิจฉัยเลย และข้อเท็จจริงก็คือว่าเหลืออีก2สำนวนนะมีสำนวนที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองและสสพรรคเพื่อไทยอีก50 กว่าคน
อืม
นะครับเรื่องงบภัยแล้งลงพื้นที่ลักษณะเดียวกันนี้นะครับก็คือหมายความว่าถ้าไปถึงศาลรัฐธรรมนูญวันไหนก็วันนั้น
อืม
นะครับบวก15 วัน
ครับ
ในกรณีสำนวนของคุณชาญชัยอาจารย์เจตและคณะเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็เฉกเช่นเดียวกันก็ไปถึงก็15 วันเหมือนกันแต่ว่าจะหมดกันทั้งกระดาน
ค่ะ อืม
ความเป็นจริงกรณีพิเชษโดยส่วนตัวนี่ก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
นะครับก็ได้คุยหลังเขาคงจะ10 ปีเขาคงเลิกตลอดชีวิตแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนแรกของรัฐธรรมนูญมาตรา 141 นะครับเมื่อเดินเข้าสู่กติกาอันนี้อย่างไรก็ต้องน้อมรับนะครับเพียงแต่ว่าปปช.ไม่ควรจะชักช้าคำว่าโดยพลันเกือบ3
อืม
เดือนเนี่ยนี่จะเป็นคำ
ถือว่าช้าไป
มันพลันไม่ได้
อืม
นะครับคือหมายความว่าโดยพลันเนี่ยกฎหมายยังเลี่ยงคำว่าโดยมิชักช้าเลย
ค่ะ
นี่โดยพลันหมายถึงว่าทันทีทันใดนะ
ค่ะ
แต่ว่าลากไปเกือบ90 วันแล้วทั้งที่เอกสารส่งครบ
ค่ะ
100% ไปแล้ว